สวัสดีอาจารย์ที่เคารพนะคะ ดิฉันชื่อนางสาว Nureehan Sa-u ค่ะ รหัสนักศึกษา สี่ศูนย์หกสองเก้าแปดศูนย์เก้า ค่ะ วันนี้นะคะก็ มาสรุป จากที่ได้ศึกษาค้นคว้า เกี่ยวกับเครื่องวัดการเผาไหม้ค่ะ ค่ะ โดยจะยกตัวอย่างนะคะก็คือจะเป็นเครื่องวัดประสิทธิภาพการเผาไหม้เทสโตสามร้อยสิบค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องวิเคราะห์การเผาไหม้ที่อยู่อาศัยให้ค่าที่ยอดเยี่ยม และความสามารถที่สมบูรณ์ในการทดสอบการเผาไหม้และประสิทธิภาพของเตาหลอมค่ะ ด้วยความสามารถในการวิเคราะห์ก๊าซไอเสียทั้งขั้นพื้นฐานหรือที่ซับซ้อนมากขึ้นค่ะ โดยจะมีคุณสมบัตินะคะก็คือสามารถวัดค่าก๊าซออกซิเจนและก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ได้โดยตรง แล้วก็ตัวเครื่องมีแม่เหล็กสำหรับยึดติดยึดติดผนังทำให้ไม่ต้องถือเครื่องขณะการทำการวัดค่ะ แล้วก็เหมาะการใช้งานกับหม้อไอน้ำนะคะ หรือสามารถประยุกต์ใช้วัดค่าก๊าซออกซิเจนสำหรับเตาอบได้ค่ะ สายโพรบของเทสโตสามร้อยสิบนะคะ จะติด กับตัวเครื่องไม่สามารถถอดได้ค่ะ แล้วก็โพรบยาว หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรค่ะ ค่ะสำหรับการใช้งานนะคะก็คือจะแสดงผลสองบรรทัดนะคะ และมีโครงสร้างเมนูที่ง่ายทำให้ ใช้งานง่าย แล้วก็การตั้งค่า zero ของเซ็นเซอร์แบบอัตโนมัตินะคะ เครื่องจะตั้งค่า zero เองแบบอัตโนมัติเพียง สามสิบ วินาที ซึ่งสามารถยกเลิกได้ถ้าไม่ต้องการ แบตเตอรี่แบบ ลิเธียมสามารถชาร์จซ้ำได้แบบชาร์จได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ทำให้ไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อย ใช้งานได้นานสิบชั่วโมง และชาร์จผ่าน ยู เอส บี ได้ แล้วก็ตัวเครื่องจะมีแม่เหล็กอยู่ด้านหลังทำให้ง่ายต่อการติดบริเวณ หน้างาน ตัวเครื่องจะมีชุดดักความชื้นรวมอยู่ด้วยทำให้ง่ายและรวดเร็วต่อการ เทน้ำทิ้ง ข้อมูลสามารถพิมพ์แบบอินฟราเรดได้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ